สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ เห็นข้อมือมาม่าบลูไหมคะ นี่คือมาม่าบลูไปรับการฉีดวัคซีนเข็มแรกมาสดๆร้อนๆค่ะ มาม่าบลูอยากจะบอกว่าที่ประเทศเยอรมนีนั้น ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกวัคซีนที่ตัวเองชอบนะคะ ทุกคนจะต้องผ่านการพิจารณาของแพทย์ส่วนกลางค่ะ และแพทย์ส่วนกลางจะเป็นคนระบุว่าเราควรจะได้วัคซีนยี่ห้ออะไรนะคะ อย่างมาม่าบลูเองไม่สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ ทางแพทย์ส่วนกลางจะแทงเรื่องไปทางแพทย์สนาม หลังจากนั้นแพทย์สนามจะฉีดวัคซีนให้ตามที่แพทย์ส่วนกลางระบุมาเกี่ยวกับประวัติของเราในการเข้ารักษาพยาบาลที่คลินิกและโรงพยาบาลค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเยอรมนีเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนรายใหญ่รายหนึ่งของโลก แต่ทว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกวัคซีนค่ะ คราวนี้มาม่าบลูอยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วมาม่าบลูเป็นชาวต่างชาตินะคะ พูดง่ายๆคือเป็นคนต่างด้าวของประเทศเยอรมนีค่ะ ตามหลักแล้วมาม่าบลูจะต้องได้รับวัคซีนหลังเดือนกันยายนไปแล้วค่ะ แต่ทว่าคุณลุงสเตฟานและคุณหมอที่เป็นหมอประจำตัวนะคะ ท่านพิจารณาแล้วค่ะว่าสามารถที่จะให้มาม่าบลูได้รับวัคซีนในกลุ่มที่2นี้ได้ ในการฉีดวัคซีนครั้งนี้ต้องยกความดีความชอบให้คุณลุงสเตฟานและคุณหมอประจำตัวที่ร่วมมือกัน หากมีแต่คุณหมอประจำตัวที่เขียนใบรับรองมาให้ แต่ทว่าถ้าหากลุงสเตฟานไม่เที่ยวโทรถึง 168 ครั้งมากกว่า 3 ชั่วโมง มาม่าบลูคงยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ และที่สำคัญเมื่อได้คิวมาแล้วนะคะ ไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะ ว่าจะได้วัคซีนชนิดไหน ในการเตรียมตัวของมาม่าบลูก่อนที่จะฉีดวัคซีน 2 สัปดาห์นะคะ ก็คือ 1 เลยนะคะ ไม่ทานสัตว์ปีกค่ะ งดสัตว์ปีก 100% ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นห่าน เป็นนก ไม่ทานค่ะ 2 ทานเฉพาะหมูและปลา แต่จะเน้นปลาเป็นหลักค่ะ 3 มาม่าบลูจะดื่มชากระชายขิงทุกวันค่ะ และเป็นปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นทุกครั้งเคยดื่มประมาณ 1-2 แก้ว ก่อนที่จะฉีดวัคซีน 2 สัปดาห์ มาม่าบลูดื่มมากกว่า 3 แก้วนะคะ ต่อวัน ก็คือเพื่อที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของตัวเราเองนี่แหละค่ะ กรณีของชาวต่างชาติอย่างเช่นมาม่าบลูที่จะได้รับวัคซีนที่เยอรมนีนั้นจำเป็นจะต้องพกพาสปอร์ตติดตัวไปด้วยค่ะ เพื่อไปยื่นที่แพทย์สนามให้เข้าประวัติในคอมพิวเตอร์ค่ะ และวันนี้นะคะมาม่าบลูก็ได้คุยกันกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอที่ฉีดวัคซีนค่ะ แต่คนที่คุยมากที่สุดก็คือคุณลุงสเตฟาน คุณหมอบอกเลยค่ะว่า วัคซีนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับตอนนี้ควรฉีดเป็นอย่างยิ่ง คุณหมอท่านได้บอกว่า วัคซีนยี่ห้อไหนก็ตาม ไม่ใช่หัวข้อใหญ่หรือใจความหลักนะคะ วัคซีนที่เป็นหัวข้อใหญ่และใจความหลักก็คือ การช่วยชีวิตประชาชนค่ะ เพราะฉะนั้น ชาวเยอรมันจึงไม่สามารถที่จะเลือกวัคซีนตามใจชอบได้ค่ะ เพราะแพทย์จะพิจารณาแล้วว่า วัคซีนที่ฉีดเข้าไปให้ประชาชนเป็นการช่วยชีวิตประชาชนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ